สวัสดีเจ้าเข้าสู่ช่องยายสีเจียงของเจ้า วันนี้ยายสีป้ามากินเนี่ยหนมเส้น ไก่ต้ม ติดตรงน้ำนะเจ้า ก็มีเนี่ยพริกหวาน มีถั่ว แล้วก็มีตูน แล้วก็อันนี้น้ำจิ้ม จิ้มไก่มาเนอมาเนอเจ้าญาติพี่น้องเพื่อนๆทุกคน มากิน ตำ หนมเส้นกายสีเจ้า มาเนอเจ้ามาเนอเจ้า มาเนอเจ้าเจิญเจ้าเจิญเจ้า นี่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  ตำหนมเส้นนะเจ้า นี่ขอใจจ้อนเนอะเพราะว่าอยู่กลางตรงนะ มาเนอมาเนอ เนี่ย อืม อือหือ เนี่ยแกแป้งนม มาเนอเจ้า ยามแลง บ่ายๆ อยู่ตรงนะกินคนเดียว อืม อืม อืมเผ็ดขนาด พริกซาวกัน ตูนมาจ้ะ พริกหวานจ้ะ อืม อืมเหมาะ มาเนาะมาเนาะอืม วันนี้มีโอกาส ได้มากิน ตำหนมเส้นกลางทุ่งนาอืม อืม หั่นหนมเส้นก็จะ อืมอืมอืมเนี่ย อืม น้ำจิ้มไก่ หิวน้ำกินน้ำก่อน อากาศมันร้อนก็อยู่ตรงนะ สุมาเนอะ กินจะอีกก่อน อู้ ไก่เจ้า ไก่ต้มไก่ต้มไก่ต้มน้ำปลา มาเจ้า นี่ อือนี่ มากินไก่ต้มกับยาสีนี่ ขนมเส้นนี่เจ้า นี่ ใจมือตัวใจซ้อมตัวนะเจ้า อืม มามา หนังจะได้มันกระถลายลงคะนาอ่ะ ต้นเข้าแต่แต่นะจ๊ะบ่ใจปลอมปลอมนะเนี่ยบ่ใจฉากนี่เนี่ยติ้งตังติ้งตังติ้งตัง นุ่ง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 ตะมงมงตะมงตะมงตะมงมงตะมงตะมงเห็นไหม คนเฮาก็ต้องมีอารมณ์ที่ดี จะได้มีความสบายใจถึงแม้นยายสีในใจเนี่ย ลูกก็นั่งรถเข็นทั้งสองคนแต่เฮากับหมูจะเศร้าไปทำไมเฮาก็ต้องสู้คนอื่น อย่าท้ออย่าถอยเลยยายสีเนี่ย ลูกนะ ใหญ่มาถึงเป็นนะกล้ามเนื้ออ่อนแห้งเนี่ยนะเจ้ามันใจเป็นตอนย้ำน้อยๆนะน้อยๆเนี่ยไล่จับบ่ได้เลยไล่ตีบ่ได้เลยให้ตัวคนน้อยเนี่ยโอ้เป็นนักกีฬาของโรงเรียนด้วยนะเจ้า อืมผลสุดท้าย ใหญ่มาเป็นเจอีโอ้ตอนนั้นน่ะหัวลูกสาวเนี่ย อัน เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงใหม่ๆนะ ยายสีหลีดผ้าอยู่ ใจนี่คิดแต่เรื่องลูกโอ้กูเนี่ยได้ จะเอาไปใส่ตู้ตู้ตู้เสื้อผ้านะ แต่ยายสีเอา เสื้อผ้าของลูกสาว ไปใส่ตู้เย็นนะคิดดูหรอ ป่านนี้ก็ผ่านมาสามสิบปีละ สามสิบห้าละก็ ตียายสีก็ต้องทำใจอยู่ก็โรคของลูกสาวนี่มาตลอดแต่ลูกสาวก็เรียนหนังสือนะ อืม จบแล้วก็ยะงะยะการยะงานได้สี่ห้าห้าปีผลสุดท้ายก็ มาอยู่บ้านกับแม่ยะ ที่แรกก็ขับรถได้ ตอนนี้ก็ขับรถบ่ได้ ยังยังก็บ่ค่อยได้ ต้องมานั่งรถเข็นอ่ะเนาะทุกคนน่ะตีมีอะยังตีในอกในใจหรืออะยังนี่นะ มาพอคลิปยายสีนี่เตอะ ต้องสู้ เท่าขนาดนี้แล้ว ยายสีก็กลัวตายละลูกนะ ตายไปแล้วใครจะพอลูกอีเนี่ย โอ้ อู้ไปอย่างอย่างเรื่องเศร้าๆเนาะ มาเร็วมาเร็ว มาเนอะเจ้า เปื่อนเปื่อน ก่อนที่จะพอหรือใกล้จะจบหรือจะได้ ยายสีก็ฝากช่องยายสีไปตัวนะเจ้ายายสีเชียงของนะ ช่องน้อยๆกำลังหัดเนี่ยหัดทำเหมือนเดิมนะเจ้าอู้แล้วก็อู้แฮมนะก็อยากได้ผู้ติดตามเนาะถ้าถึง ปันคน เมื่อใดยายสีก็จะ ฉลอง ถ้าได้ปันคนเนี่ยอืม แปลว่าโฆษณามันจะเข้าละ ยายสีก็ได้มีสตางค์มาซื้อกับข้าวทำคลิป ที่แบบดีๆมันคือเปื่อนเนื้อฟุ้งพอแฮมอีน่ะตอนนี้ คนติดตามยังน้อยอยู่ ก็อยากได้คนติดตามนักๆเนี่ย แล้วยายสีก็ฝาก กดติดตามยายสีตัวเนอะเจ้า ถ้าคลิปนี้ถ้าพอแล้วชอบ ก็ กดติดตามยายสีตัวเนอะเจ้า ทุ่งนาเจ้า อันนี้ไม่ใช่ฉากนะ นี่ของน้ายายสีแต้ๆนะเนี่ย อืม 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 โอ้ฮ้อน แดดกระส่อง ฮ้อนแต่แต่ มันล้ำหน่อย กินข้าวอยู่กลางตรงนาเจ้า ละอ่อนก็มาตัดหญ้าตัดอยู่ตั้งปุ้น กำลังจะมา แรงๆหน่อย แต่วันนี้ยายสีมาก่อน ผักกระเฉด น้ำจิ้ม ไก่ต้มไก่ต้มน้ำปลา สุดยอด บลากินก มะ มันเด้อมันเด้อเนี่ย โอ้ยร่วง ตำน้ำเส้น ไก่ อ๋อ พริกสาวเม็ด ขออนุญาตกินน้ำนะเจ้า น้ำจิ้มกระเพชร คลิปนี้ก็จบกันต่ออีนะเจ้า อินดูหากยายสีก็กดติดตามยายสีตัวเนอเจ้าเดี๋ยวป้ากันในคลิปหน้านะเจ้าบ๊ายบายสวัสดีเจ้า